สถานที่ไม่ อยู่ในป่าลึกมากเลยครับณวันนี้ผมต้องใช้เวลาเดินมาที่บ้านเขา ราวประมาณ สองชั่วโมงกว่าครับกว่าจะถึง เดินมาหนังมากครับ ไม่ใจเรื่องง่ายเลยครับ แต่ว่าก็ลบก็ไม่รู้จะลบตุกไม้อยู่นี่ครับ นี่คือบรรยากาศโดยรอบครับ บ้านมิตรสหาย กำนันโดผู้บรรทัดครับผม ได้หมังเลยครับ นี่คือบริเวณโดยรอบครับผม นะสถานที่บ้านไม่ ของสาวมุ้ยกับ เอาใจครับ ตอนนี้ สาวมุ้ยก็ หนังปอกว่ามันอยู่ครับ ไม่ปอกเพื่อเรามั่งเลยเจ้ามุ้ย ปอกให้แต่เจ้าปุ่นทิ้งเดียวกับเราไม่เพื่อมั่งเลยนะ เออ น่าปอกเพื่อเรามั่งเลยนี่คือเจ้าปุ่นครับ หัวก้องน้องโจกนักร้องที่อยู่ป่าบอนครับ หัวก้องน้องโจกครับ อ๋อปอแรงปุ๊บ เจ้าปุ่นแบกไม้แล้วครับอ่าขอบคุณมาก <laughs> เดี๋ยวเรา มาลองกินกันครับ นี่คือว่ามันใจครับ ว่ากินร้อยหรือว่าไม่ร้อยเอาใจยากแล้วเลยนั้น นี่เอาใจหนังสังลักครับหนังเจ้ามุ้ย ได้ได้เลย อืมร้อยเอาใจเหรอ อืม ร้อยครับ อืมว่ามันอะไรมุ้ยนี่ ว่ามันจม ทำคือเรามันจม อ๋อ อืมร้อยเลย ขอบคุณมากนะเจ้ามุ้ยนะอยากกินว่ามันมาเจ้ามุ้ยแล้วขอบคุณมากครับ <laughs> ยืดอยู่ นะครับ กินกาแฟด้วยกันที่บ้านกับนั่นครับ ตอนนี้กาแฟครับกาแฟนะครับ กาแฟนี้ครับผมกินกาแฟ กินกาแฟน้ำตาลครับกาแฟดำ โอ้โหอย่าอันมาครั้งนี้โอ้มันพอลูกดอกผมแล้ว สุดล่อ คำนั้นนี่เรายังอยู่ตรงนี้ไล่วันเลยไหมว่างใหญ่เราไปตานู่น
อยู่ด้วยกันด้วย
โอ้ไล่วันก็เลยเหรอ แล้วต่อดูลูกปลาเป็นนัวเราไปไหมล่ะ ฮะ
ลบในผลไม้ดีวะไม้ทุก
อ๋อต่อลูกปลาต่อลูกไม้ทุกนู่นต่อเราไปนู่น
มัน
โอ้
ผลไม้มันทุกลบ
ตึง พอว่าตรงนี้แล้วยังต้องย้ายด้วยไหมนี่
ไม่
โอ้ไม่ย้ายแล้วอยู่ตรงนี้ตาวันแล้ว โอ้ แต่ใจตานู่นไม่ชัดเออมันหรือ
ไม่
โอ้ตานู่นมันมันลำบากเลยจ้า
มันดึก
โอ้ตานี้มันน่ากินไหนว่าเลยนะ
มันมันที่ว่า
โอ้
มันที่ว่ามันว่ามันเป็น
อืม
กะลุยเดี๋ยวมันบุกคน เหนื่อย
เออ นั่นแหละ
มันติดนั่นเดี๋ยวมันไม่ได้
ในป่าลึกก็ยังมีความสวยงามครับ ตอนนี้ครับผมก็ได้เวลาเกือบจะลงรบแล้วครับตอนนี้ก็อยู่เราประมาณสักตีสี่ครับผมได้เวลาเดินมาเกือบสองชั่วโมงครับเดียว ตอนนี้เราก็นั่งเล่เด็ก เล่น กันตามภาษาของเด็กครับ นี่คือ เจ้ามันนี้ หรือว่าซาไก่ นะ ที่เราเรียกกันอยู่ครับ ซึ่งป่าแบบนี้เราก็ ไม่ใจห้าดูกันได้หายๆนะครับ ถ้าว่าไม่สนิทกันจริงๆก็ ยากนะครับที่จะเข้ามา แบบนี้ได้ นี่คือ บรรยากาศ ไปใน ป่าลึกเลยครับ ตอนนี้ เวลาก็อยู่เราประมาณสักตีห้ากว่าครับผมเดินกลับก็น่าว่าจะกำพอดีนี่ครับ นี่บรรยากาศโดยรอบครับ ผมก็เก็บภาพให้ ได้ดูกันให้มากที่สุดครับเพราะว่าสถานที่แห่งนี้ คงจะนานๆสักครั้งครับต่อได้ขึ้นมาเพราะว่ามันเป็น สถานที่ในป่าลึกแล้วก็ใกล้มากับ เหนื่อยมากับเดินขึ้นมา แถวนอนไม้จะนะ ตาลงไปไหนอ่ะแถว ให้มันเพื่อหลาตาช่วย โอ้ตาช่วยมันมาเคยตาแถว
อ่ะจัดอยู่
ครับ ก็กลับก็ตรงก็ช่วย
ไม่จุมันก็
ผู้ใหญ่บัตรหรือว่าสายเต้ากด ไปส่งสักหนึ่งทางครับเพราะว่าผมรับไม่โทษครับจำทางไม่ได้ในตีมาครับ <laughs> เดือดร้อนเลยวันนี้ อ่า
อ๋อ
ถึงเดี๋ยวถ้ากดไปตรงผมหรือว่าใกล้ไปตรงนี่
ได้เยอะ
โอ้ยผู้ใหญ่บัตรไปตรงเหรอ
ไม่ไม่จุไปจุงจ้ะ
โอ้ยถ้ากดไปตรงสักเดียว
นี่
ผู้ใหญ่บัตรว่าเก็บแรงไว้ <laughs> เดี๋ยวให้เจ้าให้เต้ากดไปตรงครับ นี่คือให้เต้ากดกับตีมัน ควันไขว้กับมารุยๆเลยครับ <laughs>
จุงแต่กูต้อง
แต่ว่าตัวเดียว
ต้องเอา
ตอนนี้รับเราไปได้กับเด็กๆสักนิดคนครับในความน่ารักในป่าดงพงไพรครับผม เอโอเคโอเค อ่าเรามาได้กับเด็กๆกันโอ้ นี่เอาใจมาเร็ว มาเร็วเข้ากลองกันเลย นี่เอาใจ แล้วก็สโลว์ แควครับ อ่าเดี๋ยวคนกลับบ้านเราก็เล่นโรบกันก่อนยิ้มมั่งเลย เดี๋ยวเดี๋ยวยิ้มยิ้มมั่ง <laughs> ยิ้มเอาใจเอาใจเอาใจยิ้ม นี่นี่จ๊อบ อ่าจ๊อบมาแล้ว เออ อ่า โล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 ตามเขาไว้ตามเขาไว้ อ่าจ๊อบคนช่วยจ๊อบเชื่อไม่ใช่แต่อยู่ช่วย เออ เออ นี่นะจ๊อบไม่เข้าโกงกันวะ อ่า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 พี่โลก <laughs> พี่โลก เริ่มเลยเริ่มเลย เริ่มเลย อ่าเด็กอะไรเว้ย ครับในป่าดง พงไพรอันในป่าลึกครับผม นี่คือสุดล่อคนโตครับคนหน้าแล้วก็นี่คือสุดล่อคนน้องครับ อ่า คนก้อนสุดล่อคนน้องนี่ไปนอนโรงพยาบาลอยู่เซ่คืนนะครับหายแล้ว <laughs> เออเด้ อันกึ้ง อันกึ้งอันกึ้งอันกึ้ง โอ้ ครับ ย้ายบัตร ย้ายเท้ากด ย้ายกับนั่นครับในป่าดงปุงไฟครับ แล้วก็ป่าดงปุงไฟจริงๆครับวันนี้ ในป่าดงปุงไฟ ใครที่ว่าข้องใจซ้าย บัตร ก็ได้เห็นที่บัตรแล้วนะครับวันนี้ แต่ที่ข้องใจซ้ายเท้ากดก็มีนะครับ แล้วก็ซ้ายกำนันโดกระป้อม มีบรรยากาศที่ว่าลมรื่นน่าอยู่เลยครับ
ป๊บอยู่ยิ้มยิ้มนี่
สบายใจเลย ครับผมก็ก็เชิญชวนนะครับถ้าว่าใครมาเยี่ยมมาเที่ยว ที่บ้านมิตรสหายก็มากันได้นะครับ ตักใต้เข้ามาที่ผมได้ครับถ้าว่าใครต้องการจะมาเยี่ยมแต่ว่าต้องฟิตร่างกาย สักนิดครับผม
ฮัลโหล
เพราะว่าเส้นทางในการเดินโหดมากเลยครับ
อ่า
ไม่ใช่ลึงๆมันที่ผ่านมาครับวันนี้เส้นทาง นี่คือบรรยากาศโดยรอบครับผม แต่ว่าคนบ้านนั้นขึ้นมาอยู่มากๆเดี๋ยวตามที่โบทูโยนี่
น่านี่
โอ้
นี่ยังไม่อ่ะเดี๋ยวไม่อ่ะ
โอ้ตามตามจนที่โบทูโยตรงนี้คือไม่เคยขึ้นมาหาปึ้งกันเลยนะ
ยังไม่อ่ะ
ดูมันตึงเต้นร่าร่าตึง
น่าตึง
โอ้
ตึงร่าตึงร่านี่
เออแต่ว่าแต่ตัวนี้ไม่มีใครไม่มีคนบ้านขึ้นมาเลย
มัน
โอ้
มันมาแต่ว่ามันจะมาพบดีมันจะมาอันไม่จะมา
อ่าแต่มันอยู่แบบนี้
โอ้มันเบิดมันมันลึกกันเลยจ้านี่ป่าลึกกันนะจ้า
มามันมันไม่เดินนะ
โอ้มันไม่เดินคนคนบ้านไม่เดินมาเลยตานี้
ไม่อ่ะผม มัน
โอ้
จัดกับมันอยู่
โอ
มั้นรามน้ามา
แต่ว่าแต่ว่าบุญเราบุจัดมากับมันอ่ะตึง
เออแต่ว่า
เราร่วม
พอจะรู้ว่ากลางคืนนั่นคือไม่มีคนบ้านเลยเจ้านี้
มัน
ยังตามแต่โบทูกันนี่ โอ้ ก็แสดงว่าก็พอได้กินแล้วกันนั่นกองนู้นกองนี้ เออ
อยู่ได้ทุกวันจัด
โอ้
ว่าที่ได้ ได้ที่ช่วย
เดี๋ยวอย่าลืมอย่าลืมก้อนติกูจ้างไว้ฮั่น แต่นั่งว่าดูได้
มาเราไม่ได้ที่เราไม่
ได้ไม่ได้
เออ
ได้นี่
เออ
มาไม่เอา
เออ
เราไม่ได้นั้นเราได้
เดี๋ยวมึงจ้างที่นาวาจ้างปลอง
อ้างมันช่วยไหม
ฮะ
อ้างมันช่วยไหม
ไอ้ยาวมันก็ยาวยาว
ไอ้ไอ้ข้อยาวมันเป็นหางมัน
อ้างมันช่วยเลยก็ยาว
มัน
เอ้ไอ้ร่อง
แต่ว่าแต่ว่าโง่มันตัวไล่ไล่
ไม่ใช่ไอ้ร่องไอ้นี่มันจ้างมันจ้างปลอง
โอ้ โอ้หมูตั้งปลอง
เอ้มันจ้างดินดินไอ้ก้อมยาวแต่มันจับไม่ได้ครับ
โอ้ มัน
เอ้
โอ้เรากินไม่ได้เราเอาไปไหนเดี๋ยวกันนั่น
มามันก็ทำทำเจได้
โอ้โหเลยใครตั้งหัวช่วย
แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าอ้าง
เออ
แต่ว่ามันโยกมันนี่มันกด
มัน
ว่ามันกดกับไม่ปลื้อ มันช่วยนี่ มันเป็นปองช่วยเหรอ
มัน
โอ้ แรงกำนวนกันแรงกำนวนกันกับผม <laughs> ไม่เอาครับแรงกำนวนกับ แรงเหลืองแรงยกแรงร่อนนี่ครับ นี่ครับตอนนี้ก็ได้เวลากลับแล้วครับผม เดี๋ยวให้บุนี้เขาเดินไปทุ่งตอนตั้งครับ อ่ากำนันครับ อ่า เอากด ลงมาทุ่ง ตอนตั้งครับเพราะว่า ที่ผมก็ลงมาเดี๋ยวนี้คือมันไม่มีเส้นตั้งเดินกับผมกลัวลง บอกกลัวลงแล้วไม่รู้ไป ออกข้างในเดือดร้อนเลยครับรับไม่ทุกต่อเดียว เนี่ยครับในป่ามันจะพันนี้เลยครับมันจะไม่มีเส้นตั้งที่พวกเขาเดินอยู่ ซึ่งผม มันก็ช่วยให้เขา มาทุ่งครับ ในป่าตั้งไว้เราไม่จำนานเส้นตั้งเราไม่รู้เส้นตั้งนี่มันไม่ใจยังไงครับ รู้เดินลงไม่รู้ลุดออกอยู่ในเดือดร้อนนะครับ เราบันไม่ทุกเดือดร้อน เฮ้ยว่า
อ่าไม่ใช่ครับเฮีย
เอากำนันห้าหมายคนกับนี้เหรอ นั้นเดี๋ยวเราเราเดินก่อน กำนันว่า มาช่วงใหญ่ๆเสียเที่ยว ห้าไม้ปืนแล้วไป ก็ไปด้วย เราจะทำมันบักกูไปเหรอ โอ้ ท่านว่า ถ้าตัวรับมาจานด้วย แต่เรื่องนี้อยู่นะ จ้างกำนันไปหาพึ่ง ว่าใช่แต่ตั้งว่าปอบพึ่งนั่นแหละลูกพึ่งไอ้กูได้ยินนะกูจะกันนี่ลูกพึ่งนะลูกมัน เกี่ยวไอ้หลังกวบกวบอยากได้ว่าแหละกูลูกพึ่ง <laughs> นั่นก็ว่าเขาจะไป เดินเที่ยวในป่าถ้าว่าปอบพึ่งกะหาพึ่งกัน อ๋อโอ้ ไอ้พึ่งแล้วก็เอาแต่รัดมา ถ้ากว่า ถ้ากว่า ได้ได้นะ มันมันรู้มันเบอร์มันรู้มันของกูไหม อ๋อไม่มันของกูต้องปาดจัดกัน ได้ได้โอเค ได้ได้ได้ครับ ตรงนี้ก็โอ้ทุ่งเดียว ในต่างไหนไปกันนี่ แต่เดินลงตามตั้งไปเลยใช่ไหมนี่ มันมีต่างเอินไปไปไปเอินบ้างไหมไม่จะไม่เดี๋ยว ต่างเดียวนี้นะ ก็อุดไปจ้ะ <laughs> ในในกันในในเดี๋ยวพออุ่นใจ เนี่ยนี่มันมีต่างแยกนี่กันนี่ เออไม่รู้มันไปไหนอะทางนู้น นี่นี่ตั้งว่านู้นไม่มากับกูปว่านู้นอ่ะ ผมไม่เดือดร้อนกันนี่ ตั้งไม่กับต้น เออ นั่นครับ แต่ตรงนั้น อ่าไร่กำนันดูแล้วก็ได้เต้ากดมาตรงนี้ครับ ว่าต้นตั้งเดี๋ยวไม่เคยมา มันหนีไม่ได้เวลาลงเดือดร้อนกับผม ครับ นี่แหละคือต้นตั้งที่ผมก็เดินขึ้นมาได้แล้วครับ ว่าสูงขนาดไหน นั่นแหละที่ผมว่า ต้องฟิตร่างกายกันนะที่ครับถ้าว่าจะมา สูงมาแต่น้อยเลยครับ อืมเออเดินกัน <laughs> กำนันว่าไปตาจังหวัดจะเนี้ยได้แล้วโอเค อ่าก็ใจหมากำนัน นี่คือกำนันครับ กำนันก็ลงมาตรงจากนี้ครับ ก็ใจหมากำนันเด้อ นี่คื อท้ายเท้าคน ท้ายเท้าคนนี่น่าไหวเป็นผมผมว่าก็ว่าจะมีแล้วก็ไม่ลืมครับ ลงไปตึงใจไว้นะเท่าคนนะให้ปล่อยผมก้าวต่างใจแต่นู้ เพราะว่า ต่อเดี๋ยวพอลงตึงใจไว้แล้วก้าวต่างไม่ตก ครับแล้วในที่สุดก็เราก็ถึงมาใส่ไว้ เพราะว่า เราข้ามกันมาเยอะครับ เส้นทางทุ่งมาครับ ครับ ผมก็ อย่างนี้ยาวไกลกับฟ้าจะถึงกับเสียงครับเท่ขึ้นมา อ่าจะนี้จะไหมเจ้าครับทุกคน
นะ อันนี้ติดอยู่จังฮะ
เอาไปทางนั้นนะ
เออ
อ่าก็ใจหมัก
โอเค
โอเคนี่คือสายเท้ากดที่ลงมาตรงผมครับ